เห็นข่าวแต่หนูไม่ทราบเลยจริงๆไม่รู้เลยค่ะไม่ได้
เรา
เหมือนคน
คุยหนูแล้วแต่ว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแบบเพราะว่าเราไม่คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะใจเพื่อนหรอผมว่าโอเคนะเพราะว่าเป็นคนที่โฟกัสงานซะส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่แบบว่างานน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขาที่สุดอะไรเงี้ยหนูว่ามันแปลอะไรไม่ได้เท่าไหร่การกดไลค์
ณิชาไปกดไลค์โตโน่แล้วข่าวเนี้ยมันเป็นกระแสออกมาเราเห็นข่าวนี้ไหม
เห็นข่าวแต่หนูไม่ทราบเลยจริงๆไม่รู้เลยค่ะ
เราไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยใช่ไหม
ไม่ได้คุย
เหมือนคนก็บอกว่า อยากบอกณิชาว่าแบบว่าอย่าไปอย่ากลับไปอะไรแบบนี้เรามอง
อ๋อ หนูแล้วแต่ว่าหนูไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแบบเพราะว่าเราไม่คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
ส่วนตัวเราเป็นห่วงเพื่อนไหมถ้าเพื่อน
ตอนนี้จิตใจเพื่อนเป็นไงบ้าง
จิตใจเพื่อนหรอผมว่าโอเคนะเพราะว่า เป็นคนที่โฟกัสงานซะส่วนใหญ่เขาเป็นคนที่แบบว่างานน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขาที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วการที่ไปกดไลค์มันอาจจะสื่อถึงว่าเขาจะกลับไปรีเทิร์นไหมหรือยังไง
หนูว่ามันแปลอะไรไม่ได้เท่าไหร่การกดไลค์